สวัสดีครับเพื่อนครับมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ ดูนะครับข้าวนาปรังปีนี้นะครับผม น้ำแล้งนะครับผมนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะเลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับ ดูความแห้งแล้งของ ที่นานะครับผมเนาะ ข้าวเขียวก็จริงนะครับผมแต่ไม่มีน้ำเนาะ ดูนะครับ แต่น้ำไม่มีนะครับผมเนาะตอนนี้ปล่อยให้เขาโตก่อนนะครับเขาจึงจะสูบน้ำในคลองขึ้นมาใส่เนาะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับผมเนาะ แห้งแล้งเหลือเกินนะครับผมเนาะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผม ความเป็นไปได้ก็คือตายแน่นอนนะครับผมเนาะ ไม่น่ารอดนะครับเลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับเพราะ ทำนัก เพื่อนเกษตรที่ทำนาอยู่เนาะ ถ้าไม่มีน้ำนะครับอย่าฝืนนะครับผมเนาะ เป็นอุทาหรณ์นะครับเขาบอกแล้วว่าห้ามทำนาเนาะครับ ทำนาปรังปีนี้นะครับผมเนาะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม เสียดายพันธุ์ข้าวเนาะนะครับถ้าไม่โต เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผมนะ ลงทุนกันโดยเปล่าประโยชน์นะครับก็เสียเงินโดยใช่เหตุนะครับผมนะ นี่ฝั่งที่ทำนาปรังนะครับผม จะถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้ชมนะครับ จะเห็นความแตกต่าง หรือไม่แตกต่างกันแล้วแต่นะครับดูนะครับทุกท่านครับผมนะ ฝั่งนี้คือแห้งแล้งมากนะครับผม ดูเถียงนาน้อยนะไม่ได้ซ่อมเลยนะครับผมนะ ก็เลยมาถ่ายชมเนาะ นะครับ ฝั่งนี้แห้งแล้งมากนะครับผมนะ ฝั่งที่ทำนาปรังจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมนะ เราไปถ่ายทุกท่านชมเนาะ ดูนะครับ แห้งขนาดนี้นะครับยังไงข้าวก็ไม่โตเนาะ นะครับดูนะครับทุกท่านครับงามแต่หญ้านะครับผมข้าวไม่งามเนาะ มาถ่ายเพื่อนชม แบบแห้งแล้งแห้งแล้งนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับทุกท่านครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ